สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่นะคะก็ไปป้อนผลไม้นะคะใบเฟิร์นติดลูกค้าอยู่นะคะขอบคุณพี่นุ่นมากๆเลยนะคะที่เหมาร้านผลไม้วันนี้นะคะ เอ่อแม่ควานก็ขอมาลงคลิปให้ชมนะคะตอนนี้กลับมาทานผลไม้หวานแล้ว วันนี้มีแรงทำงานแล้วค่ะผลไม้เต็มตะกร้าเลยนะคะพี่นุ่นมาเหมาร้านให้นะคะก็ขอให้พี่นุ่นมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการนะคะ นุ่นพ่อควานเตรียม จะขนเสบียงไปให้ใบเฟิร์นช่วงบ่ายนะคะ อันนี้ก็ได้มาพักเที่ยงค่ะใบเฟิร์นเข้ามาพักเที่ยงก็ได้กินผลไม้ แล้วก็ ช่วงบ่ายก็ได้ต้นสับปะรดแล้วก็หญ้านะคะ ต้องขนไปให้ทานเพราะว่ากินตลอดนะคะน้องช้างกินตลอดเวลานะคะ <laughs> วันนี้มีสับปะรดมีกล้วยมีอ้อยนะคะผลไม้หวานๆวันนี้นะคะ สับปะรดกล้วยอ้อยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้ย ขนาด ไอวอเซอร์ ตรงนี้ใบเฟิร์นก็น้ำตาไหลด้วยนะคะฝนตกค่ะ ช่วงฝนหน้าฝนน่ะใบเฟิร์นจะชอบเจ็บตานะคะ ชอบเกาชอบเล่นโคลนหรือเปล่านะคะเนี่ยวันนี้น้ำตาไหล สองสามวันแล้วแหละ อร่อยไหมคะ อร่อยเลยนะคะกินผลไม้หวานชื่นใจก่อนออกเดินทางไปทำงานช่วงบ่ายค่ะ ตอนนี้พ่อควานก็มาพักเที่ยงค่ะ แล้วก็จะขน ต้นสับปะรดนะคะกับหญ้า วันนี้มีลูกค้ามาแต่เช้าค่ะเมื่อวานฝนตกนะคะวันนี้ก็น่าจะเก็บตกมาแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ แม่ควานนำผลไม้ไปป้อนตอนไลฟ์ก็ ไม่ได้ป้อนนะคะเพราะว่าเอ๊ะ
เออ ไปมา ก่อนไปมา
ถอยมา <laughs> ผู้ควานบอกว่าให้พูดถอยมา แม่เฟิร์นถึงจะฟังบอก ไม่ฟังไม่ควานเลย จะกินหมดง่ายไหมเนาะนี่ วันนี้ก็มีแตงกวาด้วยนะคะมีแตงกวาผสมเล็กน้อยค่ะ สาธุบุญกับพี่นุ่นนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควันก็ขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวคลิปยาวเกินก็จะลงคลิปไม่ได้นะคะ เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจช่องพังประกายแก้วของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ